สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมรักษ์ วินรงค์หัวหน้าโครงการวิจัยย่อยที่ 3 นะครับ ทางทีมวิจัยเนี่ยได้มองเห็นศักยภาพของแหล่งท่องเที่ยวภายในจังหวัดปราจีนบุรีของเรา ซึ่งมีความหลากหลายนะครับทั้งในมิติของแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ ในขณะเดียวกันเราก็มีผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ในชุมชนนะครับซึ่งมีศักยภาพนะครับที่จะมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของจังหวัดปราจีนบุรี เราจึงมองเห็น 2 ส่วนนี้แล้วพัฒนาเป็นโครงการวิจัยนี้ด้วยกันนะครับ โครงการวิจัยนี้นะครับจะมีกรอบวัตถุประสงค์อยู่ 4-5 เรื่องหลักด้วยกัน เรื่องแรกก็คือเราจะสร้างฐานข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ในอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี รวมไปถึงการประเมินไปด้วยนะครับว่าแหล่งท่องเที่ยวทั้งหมดนี้มีความพร้อมนะครับที่จะพัฒนาไปแหล่งท่องเที่ยวสร้างสรรค์ในระดับใดในข้อที่2นะครับก็จะเป็นการศึกษาพฤติกรรมของกลุ่มนักท่องเที่ยวสูงวัยที่เข้ามาในจังหวัดปราจีนบุรี เพื่อจะเป็นฐานข้อมูลสำคัญส่วนหนึ่งในการที่จะนำไปพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวข้อที่3นะครับการสร้างนวัตกรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ร่วมกับชุมชน ซึ่งจะแบ่งออกเป็นหัวข้อย่อยๆทั้งการสร้างข้อมูลเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์การออกแบบแหล่งท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์รวมไปถึงการเสนอแนวทางในการบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยว ก็จะนำมาสู่วัตถุประสงค์ข้อที่ 4 คือ Lesson Learn นะครับการถอดบทเรียนของงานวิจัยครั้งนี้เพื่อที่จะนำไปใช้ในชุมชนอื่นๆ กระบวนการดำเนินงานวิจัยนี้ครับกระดุมเม็ดแรกที่เราได้ดำเนินการเนี่ยก็คือเรื่องของการสำรวจนะครับทรัพยากรแหล่งท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ โดยเราได้รับความร่วมมือนะครับจากหน่วยงานในระดับท้องถิ่น เข้าไปสำรวจนะครับรวมไปถึงการบินโดรนนะครับการสำรวจกายภาพ ข้อมูลส่วนนี้ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ตรงนี้เป็น Data ที่จะนำไปสู่การทำแพลตฟอร์มแหล่งท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ต่อไปในอนาคต กระบวนการถัดมานะครับก็คือเราจะเข้าไปสำรวจพฤติกรรมนะครับการท่องเที่ยวของกลุ่มท่องเที่ยวสูงวัยที่เข้ามาในจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเราก็จะมีทีมวิจัยเข้าไปสำรวจในแหล่งท่องเที่ยวที่เราได้วางเป้าเอาไว้ สุดท้ายนะครับคือการพัฒนานวัตกรรมแหล่งท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ได้ร่วมกันกับชุมชนนะครับร่วมกันคิดร่วมกันทำในการพัฒนาทั้งเส้นทางโปรแกรมออกแบบแหล่งท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์รวมไปถึงกระบวนการบริหารจัดการ เพื่อนำไปสู่ต้นแบบของแหล่งท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์โดยมีเป้าหมายหลัก ในลำดับแรกเนี่ยก็คือที่ชุมชนเนินหอมจังหวัดปราจีนบุรีครับผม
การุณอินทวาสนะครับ งานที่ได้รับก็คือจะเป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบพัฒนาพื้นที่ เพื่อรับรองกับผู้สูงอายุนะครับ ที่ได้ทำกันมีทั้งหมดอยู่ 6 โครงการนะครับ แล้วก็เป็นโครงการที่ออกแบบไปแล้วแล้วก็ได้ใช้เป็นประโยชน์จริง ๆนะครับ ก็จะมีเป็นพื้นที่ของวัดศาลาอเนกประสงค์ศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับ รวมถึงระบบสาธารณูปโภคห้องน้ำแล้วก็รวมถึงจุดต่างๆในสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับพื้นที่ศึกษานะครับ ที่เราได้ออกแบบมาก็มีโครงการที่จะทำจริงนะครับ ก็ มีศาลานะครับวัดเนินหอมนะครับแล้วก็ศูนย์ปฏิบัติธรรมซึ่งตรงนี้ได้มีการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการเปิดใช้งานแล้วนะครับอาจจะเป็นจังหวะและโชคดีในช่วงของ ระยะเวลาในการดำเนินการวิจัยเนี่ยตรงกับความต้องการ นะครับที่จะพัฒนาพื้นที่ของสถานที่นั้นๆด้วยนะครับ
สุดท้ายนะครับประโยชน์ของงานวิจัยครั้งนี้นะครับก็จะมีภาพใหญ่นะครับทั้งในระดับจังหวัดและก็ในระดับชุมชน โดยภาพใหญ่ของระดับจังหวัดเนี่ยเราจะได้ฐานข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ที่จะสามารถต่อยอดนะครับไปสู่การท่องเที่ยวในระดับชุมชนได้ ในขณะเดียวกันในระดับไมโครเนี่ยเราได้ชุมชนต้นแบบการท่องเที่ยวหนึ่งแห่งก็คือที่ชุมชนเนินหอมนะครับซึ่งชุมชนเนินหอมนี่เองนะครับก็จะถือว่าเป็นไพลอตนะครับแหล่งท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์แล้วก็จะเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชน สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนในชุมชน และผู้สูงวัยว่ามีความสำคัญและก็เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนชุมชนเมืองในอนาคตนะครับ
ชุมชนท่องเที่ยวเนินหอม